เดี๋ยววันนี้จะพามาร้านเบอร์เกอร์ร้านลับนะครับ อยู่ถนนสิรินธรนะฮะ หลัง ฮอตแท็ก
Waking up to morning light, feeling so alive.
ฮอตแท็กเก่า เด็กเก้าศูนย์ รู้จักกันนะกันแน่นอนครับฮอตแท็กคืออะไร ตามมากันนะครับ
Sunshine through the window makes my spirit thrive. Coffee in my favorite cup, a little time to think.
บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะ ครับ ร้านลับมาก ยังไม่มีคนเลย
The simple joys of life,
เพราะว่า ร้านยังไม่เปิด
they give me all I need.
แต่ว่าพ่อ ครัวเขาเตรียมของไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งกันว่าเราจะสั่งอะไรกินกันดี
Simple joys, simple pleasures,
ผมเลือกสั่ง มาเป็น combo หนึ่งแล้วก็
moments that we treasure.
เป็นแบบหนึ่งชิ้นนะครับผม อันนี้
Laughter with friends,
จะเป็น
love that never ends.
สลินนะครับผม
In these simple joys, I find my happiness.
สลินนะ เดี๋ยวดูหน้าตาเขาก่อน ก็จะมีหอมทอดนะฮะ แล้วก็เป็นเบคอนนะครับผมเบคอนจุกๆเลยนะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชิ้นชิ้นเนื้อนะครับผมแล้วก็ชีสนะ
Walking through the park, nature all around.
สุดยอดเลยนะ ครับ
Birds are singing sweetly, such a lovely sound.
ส่วนอีกที่หนึ่งนี้ก็จะเป็น บีคลาสสิกนะครับ
Holding hands with you
<coughs> อัน นี้อันนี้จะเป็นหมูทั้งหมดเลยนะฮะ
underneath the trees.
เป็นหอมทอดเหมือนกันนะครับผมเบคอนชิ้นนี้จะเป็น
In these simple moments, I find my peace.
หมูนะครับ จะไม่ได้เป็นเนื้อนะจะเป็นหมูนะครับสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะครับ
Simple joys, simple pleasures,
ก็สามารถทานได้เลย ซึ่ง combo เขาก็จะมีเฟรนช์ฟรายมาให้แล้วก็ ซอสนะครับผม
moments that we treasure.
โอเคมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
Laughter with friends,
จะลองทานกัน
love that never ends. In these simple joys, I find my happiness.
ไม่ใส่ซอสเลยนะ มันไม่สามารถที่จะกัดคำเดียวได้นะ
Life can get so busy, we forget what's true. But in these little moments, I find the real you. We don't need much to feel complete, just the simple joys that make life sweet.
สุดยอดมาก
Simple joys, simple pleasures, moments that we treasure. Laughter with friends, love that never ends. In these simple joys, I find my happiness.
Great!
สำหรับสายเบอร์เกอร์นะครับ ผมแนะนำเลยนะ อันนี้ หนึ่ง